ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
สถานีบริการน้ำมันพีที
Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเราก็ขอต้อนรับสู่รายการคอคนรักรถ Carlover Review กันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับอยู่กับของใหม่นี่บอกเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนะครับสำหรับเจ้า Honda BR-V เขามีการผสมผสานระหว่าง MPV แล้วก็ SUV โอ้โหสังเกต นะครับด้านข้างนะครับเขาพยายามให้ด้านนอกภายนอกรถเนี่ยให้ออกมาสไตล์เป็น SUV นะครับแต่ภายในรถเนี่ยยังคงความเป็น MPV อยู่นะครับถ้ามองง่ายๆนะที่เห็นด้วยความเป็น SUV ก็คือในการตกแต่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อนะครับความสูง ground clearance เองนะครับที่เขาเพิ่มความสูงขึ้นมาก็อยู่ประมาณ 8 มิลจริงๆว่าไม่ได้สูงมากหรอกแต่ก็ถือว่าเขาก็เพิ่มความสูงขึ้นมาเพื่อทัศนะในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา มาดูก่อนเดี๋ยวว่า ความใหม่ของ BRV เนี่ยด้านนอกเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างถ้ามองดูแล้วลองเห็นกันยังครับ หน้าตาของเขาเองเป็นเหมือน generation ในการออกแบบของ Honda เองนะครับหน้าตาจะคล้ายๆกันเกือบหมดถ้าดูข้างหน้าเดียวก็นึกว่ารถซีดานนะแต่จริงๆแล้วพอมองข้างๆปุ๊บโอ้โหยาวเลยซึ่งแนวคิดนะครับที่ใช้ในการออกแบบนะครับก็คือเป็น Sleekness on Cross Motion นะครับก็คือเป็นการใช้เส้นสายนะครับที่ลากยาวระหว่างด้านหน้านี่ถ้าจริงๆเนี่ยจะเห็นเลยเป็นเส้นเดียวกันหมดเลยจนถึงด้านท้ายทำให้รถดูแข็งแกร่งดูก็คือด้วยความเป็น SUV ที่เขาจะพยายามสื่อออกมาให้เห็นว่า BRV เนี่ยมีความเป็น SUV อยู่ในตัวนะครับแล้วก็ในส่วนด้านหน้านะครับกระจังหน้าเองนะครับ ก็จะใช้เป็นลักษณะเป็น piano black นะครับนะเงางามนะครับเป็น piano black แล้วก็ตัวโลโก้เองก็จะเป็นโครเมียมนะครับใหญ่โตนะครับเดี๋ยวนี้คือเป็น signature ของทุกๆค่ายแล้วโลโก้ต้องใหญ่โตมากนะครับส่วนไฟหน้านะครับก็เป็น LED นะครับรวมทั้ง Daytime Running Light นะครับก็เป็น LED มาให้นะครับ Fog Lamp เองก็เป็น LED เช่นกันนะครับสปอยเลอร์นะครับส่วนตัวลิ้นหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นสีเทานะครับซึ่งด้านข้างนะครับก็ยางที่ให้มา 215 55 17นะครับแม็กก็เป็นขอบ 17นะครับแล้วก็ตัวเขาบอกซุ้มล้อนี่ผมก็บอกว่าใหญ่มากนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับก็เป็นพลาสติกนะครับกันหินกระแทกนะครับแล้วมันก็จะลากยาวตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านท้ายเลยนะครับกุญแจเองเป็น keyless สะดวกสบายนะครับในการขึ้นลง แต่ก็มีปุ่มกดทีนี้เขาก็มีปุ่มกดมาให้ มี roof rack มาให้นะครับ roof rack ก็ติดกับหลังคารถมาเลย นะครับ ใครที่ชอบ เดินทางสายแคมปิ้งนะครับ วาง rack หลังคา ใส่ของได้เลย ด้านท้ายเองตอนนี้ทุกยี่ห้อกลับมาใช้ fin shark เหมือนเดิม ตัวไฟ tube เองก็เป็น LED นะครับ อื่นๆก็ยังเป็นไฟหลอดอยู่ ส่วนด้านท้ายนะถ้ามองสังเกต คล้ายๆกับ HRV ไหม แนวการออกแบบของเขา เพราะตอนนี้ทุกรุ่นก็จะเป็นแนวทางเดียวกันหมด และนี่คือส่วนของด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายกันดู ปึ๊บ ส่วนของเก็บของของเขา ก็อันนี้ก็โอเคนะ ผมก็ชอบนะ อย่างที่แบบรองเท้าเราก็วางตรงนี้ปึ๊บนะครับ ก็ของเขินก็มาวางเขินข้างบน หรือ ของที่อาจจะสูง เราก็เลื่อนนี้ลง ปึ๊บ จะ วางได้เลย ส่วนของเบาะเองนะครับ ในการพับนะครับเขาก็เป็นจริงๆ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ BRV ตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะครับ ก็คือสามารถพับได้หลากหลายรูปแบบ ถ้าแถวที่ 3 อยากจะให้แฟลตทั้งหมดรวมถึงพื้นที่ตอนท้ายด้วยก็ยกนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะแฟลตเท่ากันหมดก็สามารถวางของที่เป็นระนาบเดียวกันได้ เดี๋ยวไปดูแถวที่ 2 อีกดีกว่า ก็นอกจากที่มัน นี่นะครับ ยกเป็นจังหวะเดียวได้นะครับ ก็สามารถใส่ของที่มีความสูง ถ้าเราจะให้มันแฟลตก็คือก็สามารถแฟลตได้เช่นกัน ก็หรือถ้าอยากจะเพิ่มอีกก็สามารถ พับตัวหน้าลงไปอีกได้ครับ ก็คือลากยาวจนถึงด้านหน้าเลย เหมาะสมกับการใช้งานหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวเอง เดินทางท่องเที่ยวเอง แม่ค้าพ่อค้านะครับ ขายของขายกาแฟหรือขายอะไร ต่างๆนานา เพราะอย่างรุ่นก่อนๆเนี่ยทาง Honda เองก็เคยทำที่รถที่เป็นร้านขายกาแฟ นะครับ ก็มีเครื่องชงกาแฟนู่นนี่นั่นสามารถจัดใส่ลงไปอยู่ในรถคันเดียวได้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในเต็มๆว่าในความเป็น MPV เนี่ย ที่ผสมผสานกับ SUV เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับภายในนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาใส่ให้มาเนี่ยมีอะไรอีกบ้างนะครับไปเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่า ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่ใน Honda BR-V นะครับต้องบอกเลยว่านี่เป็น All New นะครับปี 2022 เลยนะครับรถในส่วนประเภทนี้ที่เป็น MPV ครับที่ฮิตในบ้านเราเนี่ย หลักๆ จริงๆแล้วก็คือเป็นรถที่นำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซีย ส่วนออปชันต่างๆ ก็จะมีความแตกต่าง เราก็สามารถเลือกสรรออปชันเข้ามาเพื่อจำหน่ายในเมืองไทย ให้แตกต่างกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่าเขามีอะไรบ้าง เริ่มจากพวงมาลัยเลย ต้องบอกว่า โอ้โห เพียบเพียบเพียบจริงเนี่ยจอพวงมาลัยเนี่ยบอกเลย multifunction ฝั่งขวาเนี่ยก็คือ Honda Sensing แทบจะทั้งหมดเลย ฝั่งซ้ายก็เป็นในส่วนของมัลติมีเดียแล้วก็บลูทูธโทรศัพท์ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ก็จะมี TFT ใส่มาให้นะครับ ก็คือ 4.2 นิ้วนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเป็นเข็ม บอกถึงความเร็วนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นเข็ม บอกถึง รอบของเครื่องยนต์ เสียดายนะครับ จริงๆก็สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับ เป็นจอ TFT ที่ขนาดใหญ่หน่อยอย่าง Honda Civic เองที่เป็นไม่ใช่ตัว RS แล้วกันตัว EL นะก็เป็นจออยู่ครึ่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเข็ม มันก็ยังดูที่แบบมีความทันสมัยมากกว่าหรือมากขึ้นนิดหน่อยนะครับทำให้ดูรถดูแพงขึ้นได้อีกหน่อย ฝั่งขวาก็เป็น push start นะครับ รวมถึงก็มีปุ่มที่ใช้ กดเพื่อจะเปิดปิดตัว Honda Sensing เองนะครับ แล้วก็มี traction control ให้ พื้นที่คนขับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ คอนโซลด้านหน้า คอนโซลกลางนะครับ แอร์ มาอยู่ข้างบนสุดเลย นะครับ อันนี้ แตกต่างนะ แตกต่างจาก หลาย ๆ ยี่ห้อ เพราะส่วนมากหลายยี่ห้อแอร์จะมาอยู่ข้างล่างหน้าจอซะมากกว่า แต่นี่คือเอาแอร์มาอยู่ข้างบนสุดเลย นะครับ อาจจะเนื่องจากการออกแบบของเขาแล้วกัน อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาความคิดของเขาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็หน้าจอมัลติมีเดียเองนะครับ ก็ขนาด 7 นิ้วนะครับ ก็รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ แต่ Apple CarPlay ก็ไม่ได้รองรับที่เป็นบลูทูธนะครับ ก็สามารถใช้สายเหมือน Android Auto เลยนะครับ ลงมานะครับก็เป็น Air Digital นะครับ ก็ เป็นโซนเดียวนะครับ ไม่แยกซ้ายขวานะครับ ก็มี Max Cool ให้ด้วยอันนี้โอเค คงถูกใจคนที่ ขี้ร้อนนะครับ จอดรถตากแดดนานๆ กดปุ่มเดียว แป๊บเดียวเย็นนะครับ เลื่อนลงมาอีกนะครับ ก็ จะเป็น ช่องที่ไว้ใส่ของวางของนะครับ ใส่แก้วน้ำวางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็มี USB ที่ใช้เสียบ Android Auto กับ Apple CarPlay นะครับ ให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็มีช่องแปลงไฟ 12 โวลต์ 180 วัตต์ให้ 1 ช่อง ครับ แล้วก็มาในส่วนของเกียร์ที่เป็นเกียร์ CVT อันนี้ทาง Honda เขาจำกัดเกียร์ไว้มาให้อยู่ 7 speed นะครับ ก็มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยเลื่อนลงมาครับ ก็ในส่วนของเบรกก็ เป็นเบรกมือแต่จริงๆก็น่าจะ ใส่เบรกไฟฟ้ามาก็ได้เนาะหรือไม่ก็ใส่มาเฉพาะตัวท็อปตัวเดียวก็พออะไรเงี้ย ส่วนของเบาะเองนะครับ เป็น manual นะครับ ก็ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ แล้วก็เอนหน้าเอนหลังได้ก็ 6 ทิศทางนะครับแต่เป็น manual นะครับ ส่วนผู้โดยสารด้านข้างก็เป็น 4 ทิศทางเลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วเอนหน้าเอนหลังเท่านั้นของม่านบังแดดนะครับ มีไฟให้ด้วยนะครับ อย่างรุ่นพี่เองนะครับอย่าง Honda Civic เองที่เป็น EL Plus เนาะ ไม่มีไฟมาให้นะแล้วในส่วนอื่นๆนะครับ อย่างวัสดุก็มีเรียกว่า soft touch บางส่วนนะ ไม่ได้ทั้งหมดก็คือส่วนที่ สัมผัสบ่อยสุดนะครับก็อย่างข้อศอกนะครับ ก็มี soft touch ให้แต่ ไม่ได้นิ่มเหมือนแข็ง แต่ก็โอเคครับแต่โอเคหน่อยก็สามารถก็ไม่ได้แข็งมากแต่ก็แข็งอยู่ ตกแต่งด้วย piano black นะครับแล้วก็มีโครเมียมที่เป็นสีด้านนะครับทั้งตรงกรอบแอร์กรอบของการควบคุมของระบบปรับอากาศนะครับแล้วรวมถึงของประตูข้างรถนี่ถ้าเห็นชัดเลยนี่กรอบโครเมียมแบบนี้สีดำสีเงินด้านนะครับในการออกแบบภายในก็จะดูเขาจะใช้เป็นโทนสีดำนะผมว่ามันดูเหมือนแบบ ดูแมนดู ความเป็นสปอร์ตแทรกด้วยความหรูหรา คือแต่ก็ไม่ได้หรูหราแบบว่าจีจ๋ามากตัวผมเองนะความคิดเห็นส่วนตัวผมว่ามองน่าจะเป็นสีอ่อนนะครับเป็นสีเบจนะครับอะไรอย่างเงี้ยทำถึงมองดูความหรูหราเงี้ยเพราะเนี้ยมันเป็นโทนดำทั้งหมดมันเลยดูความเป็นสปอร์ตมากกว่าในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปลองให้ดูด้วยนะในแถว2ว่ามีอะไรบ้างนั่งเป็นยังไงบ้าง รวมถึง แถว3นะครับ นั่งได้ไหมนั่งได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ Honda ไม่ได้ใช้ เครื่องยนต์แบบนี้มานานแล้ว สงสัยแล้วสิว่าเป็นเครื่องยนต์แบบไหนโอเคเดี๋ยวมาตามดูกันครับ นะเมื่อกี้ผมทิ้งท้ายไว้ว่า Honda เนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องยนต์นี้แบบนี้นะมานาน แต่ก่อนเป็นเครื่องยนต์ที่ฮิตมากจริงๆนะสำหรับเครื่องยนต์ที่เป็น VTEC แคมคู่นะ หลายคนที่แต่ก่อนที่ ชอบเล่นรถหรือว่าเอารถ Honda มาแต่งก็จะรู้จัก รถที่เป็น VTEC ที่เป็นแคมคู่แคมเดี่ยวนะครับ แต่พอมายุคที่เป็น iVTEC เนี่ย จะเป็นแคมเดี่ยวเกือบทั้งหมดแล้วก็คือเป็นแคมเดี่ยวหมดเลย BRV เองนะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc Twin Cam 16 วาล์วครับเป็น Dodge Twin Cam 16 วาล์ว ก็ตอนนี้ก็คือมีการเอา แคมคู่กลับมาใช้อีกแล้วนะครับ แต่คนที่เคยชอบรถ แคมคู่ก็น่าจะหลงไหลกันพอสมควรเพราะแคมคู่ถ้าพูดถึงจริงๆก็แคมเดี่ยวเนี่ยจะได้ช่วงต้นนะครับแต่พอเป็นแคมคู่เนี่ยปลายอาจจะไหลขับสนุกมากขึ้นในช่วงปลายเครื่องยนต์นี้เองนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 121 แรงม้านะครับที่ 6,600 รอบนะครับมีแรงบิดอยู่ที่ 145 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 4,300 รอบต่อนาทีนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ใหม่หัวใจใหม่เลยจริงๆมาใส่ในตัว BRV เป็นครั้งแรกเลยเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันดูว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกัน แหมพอเร่งปุ๊บเจอกล้องปั๊บเลยครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งแหมมีกล้องจับความเร็วอยู่คือผมเองอ่ะจริงๆอ่ะไม่ค่อยชอบเกียร์ CVT เท่าไหร่เพราะ ความที่เรา สมมุติเรามีการ kick down หรือเสียงถ้านั้นในกล้องได้ยินนะถ้าได้ยินจะได้ยินเสียงการอื ด ทำให้มันรู้สึกแบบเสียงรอบเครื่องยนต์ที่มันลากอยู่เงี้ยครับมันก็เลยทำให้แบบ แม่ความสนุกสนานมันหายไปผมเลยกลับคิดว่าชอบ ลักษณะเกียร์แบบเก่ามากกว่าที่เป็นแค่เกียร์ 4 speed นะครับ 4 speed ธรรมดาเนี่ยผมว่ามันรู้สึกแบบ ถ้ามาร่วมกับเครื่องยนต์ที่เป็น iVTEC ที่เป็นแคมคู่นี่ผมว่าน่าจะสนุกนะน่าสนุกกว่าเกียร์ CVT
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด New Mitsubishi Xpander
Mitsubishi Motors.
รอยต่อของทั้ง 7 เกียร์เนี่ย ลากยาวจนถึงเกียร์ 7 เนี่ยโอเค smooth มากแต่แค่เสียงมันน่ารำคาญนิดนึงนะครับ แล้วก็ในช่วงของความเร็วต้นอาจจะอืดนิดนึงในช่วง kick down นะครับแต่ปลายเนี่ยบอกเลยปลายนี่ไปพอช่วงปลายนี่ไหลเร็วมาก เนี่ยแป๊บเดียวแป๊บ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 ไหลเร็วมากนะครับแต่ช่วงต้นเนี่ยกว่าจะขึ้นเนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะครับที่ผมบอกนะว่า twin cam ที่เป็น Dodge twin cam เนี่ยช่วงปลายอาจจะขับสนุกเพราะรอบเขามาสูงจริงๆคือ 6,600 รอบนี่คือแบบแทบจะ redline แล้วอะ handling เองของพวงมาลัยเนี่ย ต้องบอกเลยว่า ผมไม่ชอบ <laughs> ผมไม่ชอบ เพราะหลายๆครั้งหลายๆเทปผมต้องบอกแล้วว่าผมจะชอบรถพวงมาลัย handling ที่มี gap คือมีช่องว่างให้เราเล่นนิดนึงเหมือนแบบมันอาจจะมีก็ได้นะแต่ความรู้สึกแบบว่าหักปุ๊บมันไปเลยเนี่ยหักปุ๊บมันไปอีกเลนได้เลย นะครับก็เลยทำให้แบบสมมติมีผู้โดยสารตอนหลังเราขึ้นเขาลงเขา เลี้ยว ขึ้นเขาลงเขามีโค้งมีนู่นมีนี่ครับก็อาจผู้โดยสารตอนหลังนี่มึนหัวได้นี่อันมึนหัวได้เพราะมันความเหวี่ยงมันเร็วมากในการขับขี่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์โอเคนะครับใน ช่วงปลายนะครับโอ้โห ขึ้นตลอดเลยและที่สำคัญนะ ยิ่งมี paddle shift มาให้โอ้โหสนุกเข้าไปใหญ่สามารถ change เกียร์เปลี่ยนเกียร์ change เกียร์เหยียบ คือบอกว่าก็คือสำหรับคนที่ ชอบเล่นเกียร์ครับเล่นเกียร์เล่นแบบ kick down คือไม่ต้องเหยียบคันเร่งใช้แค่เป็นpaddle shift ที่มือเอาโอ้ผมว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็ คือสอดคล้องกับเกียร์พอสมควรนะสอดคล้องกับเกียร์พอสมควรแต่แค่เรื่องของเสียงเขาเท่านั้นเองที่มันฮืดฮืดฮืด หลายคนอาจจะไม่ชอบแต่ผมว่าก็สนุกสนานดีใน อีกรูปแบบหนึ่ง ช่วงล่างของเขาเองนะครับด้านหน้านะครับเป็น MacPherson strut นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับแล้วก็ด้านท้ายเป็น torsion beam นะครับก็ตอนนี้ก็รถประเภทที่เป็น SUV MPV ต่างๆ นานาก็แทบจะทุกค่ายแล้วก็แทบมาใช้ torsion beam มันเกือบหมด จะบอกยังไงดี ผมไม่รู้ว่าเขาเติมลมมาแข่งหรือเปล่า รถรู้สึกกระโดดกระโดดหน่อย ตึกตึกตึกกระโดดกระโดดนิดนึงนะครับมัน ก็ความรู้สึกมันนี่มาวิ่งวิ่งผ่านไอ้ที่เขาเป็นสีถนนที่ทาทาผมเลยรู้สึกว่าเขาอาจจะเติมลมยางมาแข็ง นะครับ ก็เลยอาจทำให้รถแบบดูกระด้างกระด้างหน่อยหนึ่งนะครับ มันก็เลยแบบตึ๊ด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  แต่ก็เมื่อกี้ลองเข้าโค้งจังหวะเข้าโค้ง ลองจังหวะทั้งความเร็วต่ำความเร็วสูงนะครับ ก็ทำได้ดีนะ ทาง Honda เองมีการปรับค่าของช่วงล่าง ให้มีความหนืด มากกว่าเดิมนะครับ ให้มีความหนืดมากกว่าเดิม ก็ทำให้การขับขี่มันก็อาจจะรู้สึกว่าแข็งกระด้างไปหน่อย และนี้เราก็มาพูดถึงอีกหนึ่งส่วนก็คือความปลอดภัย นะครับที่ทาง Honda ใส่ให้มาต้องบอกว่าใส่ให้มาทุกรุ่นย่อยนะครับสำหรับ Honda Sensing ต้องบอกว่าHonda เปลี่ยนไปจริงๆ เพราะอย่างแต่ก่อนจะใส่ให้ Honda Sensing มาก็เฉพาะที่เป็นตัวท็อปเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้ทุกรุ่นย่อยจริงๆ มี Honda Sensing ให้นะครับอย่างอันนี้ก็จะมี Lane Keeping นะครับเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกนะครับ มี Adaptive Cruise Control มาให้ แล้วก็สามารถเลือกระยะความห่างนะครับในการตามคันหน้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง ที่เป็นเขาเรียกว่า Signature ของ Honda เองก็คือ Honda Lane Watch ก็มีใส่มาให้เช่นกัน และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดนะครับของ All New Honda BRV ใหม่ 2022 นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นภายนอกที่ ใหม่นะครับ ภายในก็ใหม่ รวมถึง การเรียกประเภทของรถก็ใหม่อีก แต่ ยังไม่หมดนะด้วยความเป็น MPV มันต้องนั่งได้ 7 ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองแถวที่ 2 แถวที่ 3 ว่าเป็นยังไงบ้าง เอ้ย นั่งได้จริงไหมแถวที่ 3 เป็นยังไง ต้อง dog seat หรือเปล่า หรือว่าเป็น children seat นะครับ แถวที่ 2 นั่งสบายหรือเปล่า สำหรับคนอย่างผมนะ นี่ผมตัวสูงก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างไป ตามไปดูดีกว่านะครับ ผมก็มาอยู่แถว 2 แล้วนะครับ ก็ซึ่งต้องบอกว่าเป็น แหม มีต้องดูนิดนึงนะครับเพราะผมปรับจากข้างหน้า มาคือสุดเกือบสุดนะเกือบสุดยังเหลืออีกสักหนึ่งล็อกนะครับหนึ่งล็อก นี่หนึ่งล็อกแล้วนะแต่ผมต้องบอกอีกนิดนึงบอกอีกครั้งแล้วกันตัวผมเอง187นะครับ ก็คนที่ตัวเล็กกว่าผมก็อาจจะไม่ได้ติดแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเข่านี่ก็คือชนเลย นะครับเบาะเองนะครับก็จริงๆก็ตัวเบาะเขานั่งสบายเนาะอันนี้แถว2นะก็นั่งสบายดีแต่ก็ อาจจะผมตัวใหญ่ไปนะครับมันก็เลยออกจะแคบไปหน่อยนะครับก็มี พนักพิงแขนให้นะครับช่องปล่อยไฟ12 โวลต์นะครับ180 วัตต์ให้ช่องใส่ของนี่เขาก็มีช่องวางโทรศัพท์ให้นะครับนี่ ตอนนี้ก็ใส่ของนะครับก็ ใส่ช่องวางของเยอะเยอะเยอะมากนะครับแล้วก็ด้านหลังก็มีแอร์นะครับแต่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพัดลมแล้วกันเป็นพัดลมนะครับดูดความเย็นจากข้างหน้านะครับก็มาให้ความเย็น ด้านหลังแต่การระหว่าง headroom ก็โอเคอยู่พอสมควร กระจก ใหญ่โตใหญ่ใหญ่นะใหญ่มากเดี๋ยวจะข้ามดูแถวสามว่าเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ครับแต่เมื่อกี้นะครับแถวที่2นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูแถวที่3ว่านั่งได้จริงหรือเปล่านะครับ แต่เราก็ต้องจอดรถก่อนนะครับที่เพื่อจะเข้าไปลองแถวที่3ก่อนนะ ผมว่า มันไม่นั่งได้จริงหรอก <laughs> ดูนะครับ แต่ถ้าเบาะเขาตั้งชันโอ้โห เฮ้ยมันก็นั่งได้นะ แต่เห็นเล็กรูม รถกระโดดทีขึ้นเนินทีผมว่าโอ้โห นี่ผมชนเลยนะถ้าผมนั่งพิง ถ้าผมนั่งได้สบายๆหน่อยก็ต้องนั่งอย่างนี้แล้วข้างหน้าเขาจะนั่งกันได้ไหม ดู เหลืออยู่แค่นี้ ข้างหน้าเหลืออยู่แค่นี้เอง ไม่ได้จริงๆไม่ได้ ไปเดี๋ยวคน Honda เขาเห็น ผมก็บอกว่าถ้าคนตัวเล็กนั่งได้จริงต้องเรียกอะไร children seat นะครับถ้าประมาณเด็กนั่งได้นะครับแต่ตอนนี้บางยี่ห้อเขาตัวขนาดผมเขาไปนั่งได้แล้วนะ ก็แต่ก็ตามขนาดไซส์รถแล้วกันแต่อันนี้เขาก็ ขยายใหญ่ขึ้นมาอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็มีช่อง outlet ให้นะครับ12 โวลต์ครับ180 วัตต์ให้นะแล้วก็ มีพนักพิงหัวให้แล้วกันตรงมุมของผมเลื่อนลำบากนะครับก็ได้อยู่นะครับแล้วก็มีช่อง จริงมันก็เหมือนแบบวาง iPad นะครับวางแก้ววางโทรศัพท์นี่แหละแล้วก็ไว้ชาร์จได้อ่ะเดี๋ยวเราไปตรงปลายทางนะครับ ว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยขับประมาณน่าจะ200กว่าโลเนาะ แต่ที่เปลืองเป็นยังไงเพราะเครื่องยนต์นี่ต้องบอกว่า เป็นแคมคู่นะเป็นแคมคู่นะ Honda ใช้แคมเดี่ยวมานานมากเลยตั้งแต่ยุคที่ เป็น iVTEC นะครับนี่ก็กลับมาเป็นแคมคู่อีกแล้วเราดูกันว่า อัตราสิ้นเปลืองเป็นไงขับสนุกไหมช่วงล่างเป็นไงเดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ฟังตอนท้ายรายการไปเดี๋ยวไปเจอกัน ครับผมตอนนี้นะครับก็ยังเดินทางอยู่เลยนะครับกำลังจะ ถึงจุดหมายปลายทางนะครับ แต่เจออุปสรรคมากมายครับวันนี้ฝนแบบว่าโหกระหน่ำต้องบอกว่าหนักมากจริงๆครับสำหรับพายุที่เข้ามาครับมาฮอนนะครับโอ้โห ทำให้ถนนหนทางมองไม่เห็นจริงๆครับ ครับนะแล้วก็เรามาสรุปปิดกันอย่างนี้เลยนะครับก็ตอนนี้ครับเราขับมาก็อยู่ประมาณ231กิโลเมตรนะครับ วันนี้ที่วิ่งมาทั้งหมด231กิโลเมตรให้ทายกันไหม ได้กี่กิโลลิตร ก็จากที่เขาเคลมนะครับก็คืออัตราเฉลี่ยของ คันนี้นะก็คือเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ 1.5 ลิตรแล้วก็เป็น Dodge Twin Cam 16 วาล์วเนี่ยนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 16.1 กิโลเมตรต่อลิตรแต่วันนี้เรา230 โล ในเมืองนอกเมืองทำอยู่ได้ 15.8 ก็ถือว่าใกล้เคียงนะแล้วก็เราก็บางช่วงเวลาเราก็มีเหยียบ เกินมาตรฐานก็คือเหยียบเกินความเร็วที่กฎหมายกำหนดบ้างอ่ะบางช่วงบางตอนนะครับ ได้อัตราสิ้นเปลืองประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับส่วนคันที่ขับวันนี้นะครับก็จะเป็น All New Honda BR-V นะครับสีพิเศษนะครับแล้วก็เป็นสีที่ท็อปสุดก็คือ Premium Sunlight ราคาอยู่ที่ 977,000 บาท อุ้ย ประมาณอีก 23,000 ครบล้านอ่ะ โอ้โห แลกกับ Honda Sensing ก็เครื่องยนต์ใหม่นะครับแต่ก็ต้องลองไปพิจารณากันดูแล้วกันว่า คุ้มค่าหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าก็อยู่ในกลางๆแล้วกัน จะคุ้มก็คุ้มจะไม่คุ้มก็ เอาไปซื้อคันอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันยังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะเลือกหรือว่าไม่เลือกดี นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมถ้าใครสนใจจริงๆก็โชว์รูม Honda มีทั่วประเทศครับไปลองทดลองขับดูนะครับว่าเราก็ลองดูว่าเหมาะกับคุณไหม นะครับคุณใช้แล้วแบบเฮ้ยมันมีประโยชน์กับคุณไหมมันเหมาะสมกับคุณไหมกับการชีวิตประจำวันของคุณเองต้องไปลองขับครับเราก็ไปดูไปเดินดูไปลองนั่งลองขับลองสัมผัสดูว่ามันถูกใจหรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วจริงๆเพราะเดี๋ยวเราขอขับรถนิดนึงเพราะเดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะถึงปลายทางแล้วนะครับยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการนะครับสนับสนุนอย่างดีมาตลอดก็คือบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับรวมถึงนะครับบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ฝาก3ช่องทางนะครับของเรานะครับคือช่องทางแรกนะครับ Facebook Fanpage รายการของคนรักรถนะครับ ช่องทางที่ 2 YouTube รายการของคนรักรถ อันนี้ก็สามารถติดตามเราย้อนหลัง ดูตอนใหม่ๆ เพียงแค่ท่าน Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ คุณได้ดูตอนใหม่ๆ หรือจะไปย้อนดูตอนหลังๆ เราก็ได้ตลอดเวลา รวมถึงช่องทางสุดท้ายนะครับ ติดตามข่าวสารยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ www.carvariety.com ตอนนี้ครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว